สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.exe ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับมือถือ Redmi Note 10 Pro นะครับ ซึ่งเป็นมือถือที่ผมใช้เป็นเครื่องหลักนะครับ มานานประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งมือถือเครื่องนี้เนี่ย ปกติเนี่ยผมก็จะใช้มือถือพวกแบบMi สิบ ที Pro Mi สิบเอ็ด นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมือถือสเปคตัวประมาณเท่านี้แล้วมาใช้เป็นเครื่องหลักเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังครับ ส่วนใหญ่นะครับที่ผมต้องใช้งานกับมือถือเนี่ยหลักๆก็คือการถ่ายรูปนะครับ ซึ่งก็คือต้องใช้กล้องในการถ่ายนั่นเอง เจ้า Redmi Note 10 Pro ตัวนี้เนี่ยครับเขาก็มีเลนส์ที่ให้มาค่อนข้างที่จะครบนะครับ ตั้งแต่เลนส์ normal นะครับ เลนส์ super wide นะครับ เลนส์ macro ซึ่งผมเอาจริงแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ หลักๆก็คือเลนส์ ultra wide นะครับ แล้วก็เลนส์ normal นั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นมือถือรุ่นราคาถูกนะครับคุณสมบัติของภาพถ่ายเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอใช้งานใช่ไหม แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเดือนหนึ่งที่ผมใช้งานมาเนี่ยครับรูปที่ลงในเพจ squidman dot exe เนี่ยก็คือใช้กล้องมือถือตัวนี้ถ่ายทั้งหมดเลยครับ ก็นับว่าเป็นกล้องมือถือที่ผมใช้แล้วโอเค เดี๋ยวอาจจะมีตัวอย่างให้ดูในแกลเลอรี่นะครับ ในแง่ของสเปคเครื่องเนี่ยครับเขาให้มาเป็น Snapdragon เจ็ดสามสอง จี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหม เท่าที่ผ่านมาเนี่ยครับทั้งเล่นเกมทำเพจนะครับ ใช้เพียงพอแน่นอนครับผม เพราะว่าผมโพสทุกอย่างเนี่ยใช้ตัวเนี้ยโพสหมดนะครับ rov ก็เล่นวันหนึ่งประมาณ สี่ ตาอย่างต่ำนะครับ ก็เรียกว่าเพียงพอนะครับ แรมตัวนี้ให้มาอยู่หกกิกนะครับ แรมมันบริหารประมาณนี้นะหกกิก บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยหกกิกยุคนี้น้อยไปหรือเปล่า ซึ่งผมใช้งานมาเนี่ยบอกได้เลยว่าจะเล่นเกมจะทำงานต่างๆเนี่ยโพสต์ต่างๆเนี่ยครับไม่มีปัญหาเลยนะครับผมเท่าที่ใช้มายังไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่นะครับ ความร้อนนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับในการใช้งาน ในแง่ของเรื่องปัญหาการใช้งานนะครับ เท่าที่เจอมาสำหรับตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นเรื่องของการทำงานไม่ทันนะครับ แต่จะเป็นเรื่องของ Memory นะครับ Memory ที่เขาให้มาเนี่ยหกกิกก็จริงนะครับ คือในแง่ของการทำงานมันเนี่ยมันพอ แต่ส่วนหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนที่ใช้งานหลายแอปพร้อมกันมาก มันก็จะมีปัญหาประเภทแบบเวลาเราสลับแอปไปมาหลาย ๆ ตัวเนี่ยคืนเมมให้กับตัวแรมครับผม ผลก็คือมันทำให้แอปตัวที่เราจะเปิดมาอีกทีเนี่ยต้องเปิดใหม่นั่นเองครับ โดยเฉพาะแอปโซเชียลทั้งหลายแหล่บางทีเนี่ยเปิด ไลน์ไปจะเปิด Facebook มา เปิด Facebook เสร็จไปเปิด Twitter อาจจะกลับไป ไลน์ อีกทีนึง กลายเป็นเปิด ไลน์ ใหม่มาอีกแล้วนะครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหาแอปปิดตัวกระทันหันไม่มีนะครับ ยังไม่เคยเจอ ซึ่งใน Mi สิบ ที Pro เนี่ยครับ เท่าที่ใช้งานมาเนี่ยไม่เจอปัญหานี้นะครับ เป็นเครื่องที่ดีมากๆ ส่วนใน Redmi Note 10 Pro เนี่ยราคามันต่างกันอยู่หลายพันอยู่นะ ก็เลยเทียบไม่ได้นะครับ ถ้าเทียบกับ Mi สิบ ที Pro กับ Redmi Note 10 Pro เนี่ยครับ เอ่อคือถ้าเพิ่มเงินได้อีกประมาณสัก สี่ ห้าพัน แล้วไปซื้อ Mi สิบ T Pro ก็ทำได้นะครับ แต่ถามว่าตัวนี้พอใช้งานไหมก็เพียงพอนะครับผมเล่นเกมถ่ายรูปโพสต์โซเชียลทุกอย่างนะครับทำในตัวนี้หมด มาพูดในเรื่องของภาพถ่ายดีกว่าครับ เพราะว่าผมใช้กล้องตัวนี้เนี่ยในการถ่ายภาพลงเพจทุกอย่างเลยนะครับ ก็พบว่ามัน เหลือเฟือนะครับ แม้กระทั่งปก YouTube เนี่ยก็ใช้กล้องตัวนี้ถ่ายเช่นกันครับ มันเพียงพอแล้วจริงๆ จะถ่ายอะไรก็ตามนะครับ สิ่งของต่างๆเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเขาได้ถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาถ่ายภาพปกติเนี่ยก็จะได้ resolution ประมาณ เก้า ล้านพิกเซลนั่นเองครับ ก็คือขนาดไฟล์เนี้ยเท่ากับ สามพัน คูณ สามพัน พิกเซลนะ ในเรื่องของภาพถ่ายต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุม ultra wide นะครับ มุมที่ถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ถ่ายพวกรูปของกินต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ผมถ่ายไว้เนี่ยเยอะมากนะครับ เซลฟี่อะไรเงี้ย ถ่ายหมดนะครับ ไปกินข้าวกินอะไรมาเนี่ยลงในชีวิตประจำวันก็ใช้ตัวเนี้ยถ่ายครับ มันสะดวกนะครับ ปกติผมไม่ชอบใช้มือถือสองเครื่องสามเครื่องเท่าไหร่ ในการถ่ายอยู่ละ ก็ใช้ตัวนี้ครับถ่ายนะ จะเป็นอาหาร ไทยจีนฝรั่งญี่ปุ่นนะครับ กินมาหมดแล้วก็ใช้กล้องตัวนี้ถ่ายหมดเลยนะครับ เยอะมากที่ไปถ่ายมาไปเที่ยวมานะครับ ไปไหนมาไหน ถ่ายหมดนะครับ video ถ่ายสัตว์เลี้ยงไหมแมวอ่ะแมวที่บ้านนะครับ ถ่ายเหมือนกัน แมวก็ถ่าย เนี่ย video ก็ถ่ายเหมือนกันนะครับ เรื่องเสียงอะไรที่เข้าเนี่ยโอเคหมดเลย หรือจะเป็นพวก vlog นะครับ vlog ที่ถ่าย ก็เหมือนกันครับ ถ่าย vlog ต่างๆนะครับอ่าเนี่ยแมวนะครับ บางคนชอบถ่ายสัตว์เลี้ยงถามว่าถ่ายพอไหมกลางคืน อันนี้ถ่ายตอนสี่ทุ่มนะครับ ถ่ายแมวตอนสี่ทุ่ม video ได้เหมือนกันนะครับ video แมวตอนสี่ทุ่มมืดๆเลย เซลฟี่อะไรได้หมดนะครับ รูปเซลฟี่ทำได้ประทับใจไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ไปเที่ยวที่ต่างๆมา ใช้ตัวนี้ถ่ายหมด อืม ก็พูดตามตรงว่าเรื่องกล้องเขาทำออกมาได้ดีจริงๆครับ หมา บางคนถ่ายหมาใช่ไหม ได้เหมือนกัน เห็นไหม ชัดเลย ในแง่ของ video เนี่ยเขาถ่ายได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แบบมีกันสั่น สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ จะถ่าย หกสิบ เฟรมก็ได้ แต่อาจจะไม่กันสั่นอาจจะทำงานไม่ดี หรือถ่าย โฟร์ เค ก็ได้ แต่กันสั่นไม่ทำงานเลย อ่ะ พูดตรงๆเลยนะ คือมันทำได้ประมาณหนึ่งนะครับ ในแง่ของ สามสิบ เฟรมเนี่ย กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยทำได้ดีหมดแล้วครับ อย่างกล้องหน้านี่เขาก็เนี่ย อ่ะ ถ่ายกล้องหน้านะ
อันนี้เป็นการทดสอบกล้องหน้านะครับของ
นิ่งๆเลย นะครับ
นี่
เดินถ่าย
ของอันนี้เป็นการทดสอบกล้องหน้าของ Redmi Note สิบ นะครับ Pro
ทำได้หมดแหละครับ จะถ่ายอะไรมาก็คือได้หมดเลยนะครับ ถ่ายอาหาร เนี่ยเมื่อก่อนยังใส่ลายน้ำ Redmi Note 10 Pro ด้วย ตอนหลังก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้วครับ แต่ก็เรียกว่าภาพถ่ายบนเพจเนี่ยใช้ตัวนี้ถ่ายหมดเลยนะครับ ตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา ในแง่ของลำโพงคู่นะครับ ต้องบอกว่าลำโพงของ Redmi Note 10 Pro เนี่ยเขาก็ทำออกมาดีนะเดี๋ยวผมลองเปิดดูเขาออกซ้ายขวานะมีลำโพงด้านซ้ายนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ลำโพงด้านขวาครับอยู่ตรงนี้จากการใช้ฟังเพลงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียงลำโพงเนี่ยอาจจะไม่ได้เลิศนะครับ อาจจะไม่ Harman Kardon อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าลำโพงคู่เนี่ยก็ทำมาได้ดีนะครับ แล้วตำแหน่งของลำโพงเนี่ยเขาเอาไว้ตรงนี้ครับ ฝั่งขวาไว้ตรงนี้ ฝั่งซ้ายไว้ตรงนี้นะครับ ไม่บังนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยแทนที่จะเอาลำโพงไว้ข้างล่างนะครับ หรือไว้ข้างบนนะครับ เป็นตำแหน่งของที่มือวางเนี่ยครับเขาก็เอาไว้ตรงกลางแทนแบบนี้ เวลาที่เล่นเกมนะครับมือมันก็จะไม่บัง ว่าแล้วผมก็เล่นเกมให้ดูดีกว่านะครับ การโหลดเกมก็คือทำได้รวดเร็วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เนี่ยเสียงนะครับ มือมันไม่บังปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้อรรถรสในการเล่นเกมเนี่ยไม่ขาดหายไปนะครับ อันนี้คือเปิดสุดไว้เกือบหมดทุกอย่างนะครับ เอฟเฟกต์หมอกอะไรก็คือเปิดหมดเลยนะครับ ยกเว้น Display Quality อันนี้ได้สุดแค่นี้เองครับ
Work for me.
ฉากเลือกตัวละครเนี่ยครับ ถ้ามีอะไรที่เป็นเอฟเฟกต์เยอะๆเนี่ยจะกระตุกบ้างนะครับ
Freedom is hard fought.
เดี๋ยวผมลองไปเลือกยอนแล้วกัน ยอนเนี่ยเอฟเฟกต์โหดสุดละ
Am the Sun God. My bow is ready for whatever lies ahead.
อันนี้เอฟเฟกต์โหดๆเลย เนี่ยครับ ถามว่ามันกระตุกไหม มันก็ไม่มีอาการนะครับ หรือจะเป็น Butterfly นะครับ skin นี้
My sword shall pierce the sky
อ่า มีอาการนิดนึงนะครับ
and all that is.
เพราะว่าเอฟเฟกต์เขาฟุ้งกระจายมาก ประมาณนี้แหละครับ เห็นไหมหมุนโมเดลเนี่ยไม่มีปัญหาเลย ไวคล่องตัวไปหมดนะครับ จะเป็นฮีโร่ตัวไหนก็คือใช้งานได้เต็มที่นะครับ เรื่องกระตุกเนี่ยไม่มีมากวนใจ ความเร็วในการโหลดเนี่ยก็คือพอๆกับคนอื่นเหมือนกันนะ เอาจริงเวลาเล่นลงแรงเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ เข้าไปเล่นทันได้แน่นอน
Will be deployed in five seconds.
อันนี้ขอลงเลนกลางแล้วกันนะครับ ปกติต้องออกเลน มังกรนะครับ สังเกต frame rate นะครับ frame rate อยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ
First blood.
อันนี้คือเปิดเกือบสุดนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในการใช้งาน
An ally has been defeated.
เสียงอรรถรสก็ทำได้เต็มที่มากๆ เรื่องเล่นเกมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับ rov นะครับ อีกเกมหนึ่งนะครับที่ต้องใช้เน็ตนะครับ แล้วก็ GPS นะครับ ก็คือ Pokemon go นั่นเองครับ สำหรับเรื่องตำแหน่งต่างๆนะถ้า GPS ไม่แม่นนะครับ เกม Pokemon go เนี่ยจะเป็นปัญหามากนะครับ แต่ผมก็เล่นทุกวันเหมือนกันนะครับสำหรับ Pokemon go ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ สบายมากๆในการใช้งาน ลองเรื่องทัชสกรีนบ้างนะครับ ว่าได้กี่จุดนะครับ อ่าห้าจุดแล้วกัน ห้านิ้วนะครับ ทำได้ไม่มีปัญหานะครับ ห้านิ้ว สิบนิ้วอ่ะ สิบนิ้วก็ได้นะครับ การทัชเนี่ยลื่นมากนะครับ เห็นไหม ทัชยังไงมือก็ตามหมดนะครับ สบายมากเลย เรื่องทัชไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ จะ สิบนิ้วก็ได้นะครับ ในแง่ของ GPS test นะครับ ผมจะกดให้ดูเลยแล้วกัน นะครับ กดปุ๊บ เจอดาวเทียม อ่า เท่าไหร่ กี่ดวงครับว่าไป สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คืออยู่ในอาคารนะครับ อยู่ในอาคารแล้ว ว่าเจอยังไง ความแม่นยำนะครับ แม่นยำเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า เรื่องทิศเนี่ยไม่มีปัญหาครับ หมุนแบบเรียลไทม์ไม่มีกระตุกเลย ความแม่นยำเนี่ยบอกเลยว่าแม่นยำค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเล่น Pokemon go เนี่ย อย่างที่บอกว่าถ้ามันไม่แม่นเนี่ย มันมีปัญหานะครับ จะตียิมตีบอสอะไรเงี้ย มันต้องอาศัยความแม่นยำของ GPS นะครับ ผมอาจจะไม่ใช่สาย Delivery Man นะครับ แต่ว่าเกมที่ต้องใช้ GPS เนี่ย ก็ต้องใช้เหมือนกันครับ ส่วนเรื่องความเร็วเน็ตเนี่ยอาจจะต้องใช้ Speed Test ใช่ไหมครับ กับ Fast สองตัว อ่ะ ลอง Speed Test ก่อนละกันครับ กดไป ว่าเน็ตเนี่ยวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่ครับ เป็น Wi-Fi นะ สำหรับคนที่ต้องโหลดอะไรเร็วๆ โหลดเยอะๆครับ ถ้าเน็ตเร็วๆเนี่ย แล้วเครื่องมันรับ Wi-Fi ช้าเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่นี้เนี่ย คือถ้าเรามี เน็ตที่เร็วนะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi ที่เร็วเนี่ย ก็เนี่ยครับ ทำให้เห็นเลยว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับการใช้งานเรื่องเน็ตนะครับ อันนี้เป็นเน็ต Wi-Fi นะครับ อ้าว ลองกับแอป Fast ดูนะครับ แอป Fast จะตรงกันหรือเปล่า เนี่ยครับ ความเร็วเน็ต ในบ้านนะครับ ใช้ประมาณนี้ สบายๆนะครับ สามร้อย กว่าเมกะบิตนะครับ ต่อวินาที เหลือเฟือเลยนะครับ จะอัปโหลดดาวน์โหลดอะไรเงี้ย สบายมากๆ อ่ะ ลองเป็น สี่จี ดีกว่านะครับ ผมไม่มี ห้าจี อ่ะ ลองดูนะครับ ตอนนี้ปิด เน็ตละ ผมใช้ใส่ซิม นี่คือใส่ซิมเป็นเครื่องหลักมาประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ย ใช้เครื่องนี้ไปเลยนะ ลองดู อ่ะ อันนี้เป็น สี่จี นะครับ ในบ้าน เป็นไงบ้าง อันนี้ สี่จี นะ ไม่ใช่ ห้าจี นะครับ ความเร็วในการรับเนี่ยก็โอเคนะครับ เท่านี้คือ หนึ่งร้อย เมกขึ้นเนี่ยพอใจละ อัปโหลดนี่อาจจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มาแค่ประมาณ ยี่สิบ เมกะบิตต่อวินาที แต่ก็พอที่อัพรูปอะไรเงี้ยได้สบายๆครับ เวลาเล่นโซเชียลเนี่ย ผมว่ามันเพียงพอนะ ประมาณนี้นะครับ อ้าว ลองกับแอป Fast ดูบ้างนะครับ กดไป เทสอีกที เป็นยังไงนะครับสำหรับเน็ต อ่า ความเร็วประมาณนี้นะครับ โอเค พอใจละนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย เมกขึ้นเนี่ยสำหรับ สี่จี เนี่ยเพียงพอละ ผมไม่ได้ใช้ ห้าจี นะครับ เพราะว่าเป็น ดี แท็ก ก็เลย จบอยู่แค่ สี่จี เนี่ยแหละครับ สำหรับคนที่ชอบดูหนัง Netflix นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเช็ค ดี อาร์ เอ็ม Info แล้วนะ เขาได้อยู่ที่ แอล หนึ่ง นะครับ Security เป็น แอล หนึ่ง ก็คือพูดง่ายๆว่าสามารถดูหนังแบบ Full เอช ดี ได้นั่นเองนะครับ ดู โฟร์ เค ได้แต่จอไม่ถึงแน่ๆนะครับ ดูเอาเป็นว่าดู Full เอช ดี ได้แน่นอนนะครับสำหรับนี้ แอล หนึ่ง นะครับ Refresh Rate ได้ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มี เอช ดี อาร์ เท็น นะครับสำหรับการดูหนังนะครับ ไฟล์แบบชัดๆ สวยๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูได้สบายครับ สำหรับเรื่องกล้องเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมใช้เครื่องตัวนี้ในการถ่ายรูปทุกอย่างนะครับ อ่ะ มาลองดูนะครับ โหมดเนี่ยสามารถถ่ายได้นะครับ ตั้งเวลาทุกอย่างได้หมดนะครับผม เราจะเป็น ratio แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง สามต่อสี่ เก้าต่อสิบหก แล้วก็เป็น full นะครับ เต็มจอก็ทำได้นะครับผม แต่หลายคนอาจจะห่วงในเรื่องของ video ใช่ไหม video นี่เลยครับ ผมกดให้ดูนะ video เนี่ยเขาก็สามารถถ่ายได้ถึงตั้งแต่แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เฟรมเป็นมาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็ หกสิบ เฟรมนะครับ รวมถึง โฟร์ เค ด้วย แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่มีกันสั่น ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าใช้งานระดับพื้นฐานนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยพอทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังแล้วนะครับ อันนี้กล้องหน้านะครับ เห็นไหม หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ได้เหมือนกัน ส่วนในโหมดอื่นๆเนี่ยเขาก็มีมานะครับ ไม่แพ้เลยนะครับ โหมดนี้โหมดใหม่ใน Mi สิบเอ็ด นะครับ Freeze Frame นะครับ โหมดนี้เพิ่งมีใน Mi สิบเอ็ด ตอนนี้ก็ตามมาด้วยนะครับ สามารถถ่ายอะไรแบบนี้ได้ เจ๋งไปเลย เรื่องถ่ายรูปเนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะอย่างที่เห็นว่าผมใช้ถ่ายมาหลายอย่างละ แต่ video เนี่ยหลังๆผมอัปโหลด video เป็น โฟร์ เค นะครับ ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กล้องตัวนี้ถ่าย video สักเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของ video เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ เพราะหลังๆเนี่ยคอนเทนต์บนเพจเนี่ยก็จะเป็น โฟร์ เค หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็เลยถ่ายได้ประมาณนึงครับ ถ่าย vlog ทั่วไปอ่ะได้อ่ะถ่ายลง TikTok อ่ะอย่างเงี้ยถ่ายลง TikTok อ่ะผมถ่ายลง TikTok นะครับ อย่างเงี้ยเพียงพอแล้วนะครับ สบายๆ เสียงเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยเข้ามาเต็มๆสำหรับเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้เขาให้มา ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าเทียบกับ Mi สิบ ที เนี่ยครับ ก็คือใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบากว่าเยอะเลยนะครับ พูดตรงๆว่าแม้แบตมันจะเยอะนะครับ แต่น้ำหนักมัน เบากว่านะครับ สบายกว่าในการพกพา เล่นเกมก็ถือไม่ค่อยเมื่อยมือเท่าไหร่ด้วย ถ้าเทียบกับ Mi สิบ ที เนี่ย อันนี้บอกเลยนะครับว่าผมชอบโทรศัพท์น้ำหนักเยอะๆ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้ เบานะครับ มาดูเรื่อง performance ในการใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็คือสามารถอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ผมพกตัวนี้ออกไปข้างนอกนะครับ ทั้งวันแล้วก็กลับมาเนี่ย ก็สบายมากๆครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหมดไปกับ หน้าจอนะครับ แล้วก็เกมนะครับ ที่เหลือก็เบราว์เซอร์อะไรเงี้ย แอปโซเชียลพื้นฐานเนี่ยไม่ค่อยได้กินแบตเท่าไหร่หรอกครับ หลักๆเนี่ยก็คือเกมเนี่ยหมดไปประมาณหนึ่ง ถ้าเล่น rov นะครับ จะหมดไปประมาณตาละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถามว่าเยอะไหม ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ บางทีเนี่ยผมเล่นยาวทั้งคืนเลยก็มีนะครับ ก็อยู่ได้สบายๆ ค่อนข้างโอเคนะครับ กับแบตเตอรี่ของตัวนี้ จะว่าไปผมยังไม่พูดถึงเรื่องการชาร์จเลยนี่นาเนาะ เพราะว่าเขาแถมหม้อแปลงมาให้ในกล่องนะครับ สามสิบสาม วัตต์นะครับ เสียบปุ๊บขึ้นเทอร์โบชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดู ประมาณนี้ครับ เสียบปุ๊บขึ้นมีเทอร์โบชาร์จเลยนะครับ ไวมากๆ แบบนี้เลยขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์รัวๆนะครับ อ่ะ มาดูไฟชาร์จดีกว่า แต่จุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเดิมครับ ปลั๊กตัวนี้เขายังเป็นปลั๊กหัวแบบนี้อยู่ครับ ซึ่งทาง Xiaomi ก็ใส่มาแบบนี้ประจำ หลายคนอยากจะได้ปลั๊กแบบ ยู เอส ใช่ไหมครับ ปลั๊กหัวแบนอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนสักทีครับ เดี๋ยวผมจะ test ตัวนี้ครับ เสียบมิเตอร์เข้าไป แล้วก็นี่ครับ ต่อตรงเข้าไปเลยแบบนี้ แล้วก็เสียบชาร์จดู หม้อแปลงเขา สามสิบสาม วัตต์ก็จริงนะครับ แต่เคยชาร์จได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ตอนนี้แบตมันใกล้เต็มแล้วครับ ก็จะอยู่ที่ สิบ วัตต์เนี่ยครับ วิ่งเร็วๆครับ สบายๆ ส่วนใหญ่เนี่ยมันไปข้างนอกเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นเอาไปข้างนอกเราก็เล่นเกม แล้วก็มาถึงบทสรุปของประสบการณ์ในการใช้งานจริงนะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา ก็พบว่า ไม่มีปัญหาในการทำงานสักเท่าไหร่นะครับ กล้องดี ความเร็วใช้ได้นะครับ โอเค อาจจะไม่เร็วเท่า Mi สิบ T Pro เพราะอันเนี้ย Snapdragon แปดหกห้า นะครับ อันนี้ Snapdragon เจ็ด สาม สอง จี นะครับ เร็วสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สลับแอปไปมาตัวนี้เร็วกว่านะครับ กล้องอะไรตัวนี้เร็วกว่าแน่นอนนะครับ ถ่าย หนึ่งร้อยแปด อะไรก็คือได้หมด ตัวนี้เนี่ย ความเร็วอาจไม่เท่านะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ตัวแรงๆมาก่อนเนี่ย ก็เรียกว่าใช้งานได้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีตังค์อยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าไปซื้อตัวที่ดีกว่าไปเลยสำหรับคนทั่วไปนะครับ ใช้ทำคอนเทนต์พื้นฐานเนี่ย ก็คือเพียงพอแล้วถ่าย Full เอช ดี ทำคอนเทนต์ video ลง YouTube นะครับ ใช้กล้องหน้ากล้องหลังถ่าย มาโครถ่าย เอากันสั่นด้วยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังทำได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหาถ่ายรูปลงเพจทำได้นะครับ เล่นเกม rov Pokemon Go นะครับ ใช้ GPS ได้ไม่มีปัญหาเช่นกันนะครับผม และนี่ก็คือสรุปจาก Channel SquidMan.exe ครับ หวังว่าคงจะตอบโจทย์นะครับ ที่อยากรู้สำหรับคนที่ จะซื้อเจ้า Redmi Note 10T Pro นี้มาใช้นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับคนทำเพจแบบผมทำคอนเทนต์แบบผมเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งานครับ แต่เทียบกับเรือธงหรือเทียบกับเครื่องสเปคสูงๆเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ เท่านั้น ถ้ามีคำถามอะไรที่อยากจะถามนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย